วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เป็นวันสารทจีน หนึ่งในสามเทศกาลสำคัญที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจะทำการเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งประกอบไปด้วยวันตรุษจีน เชงเม้ง และสารทจีนค่ะ เทศกาลสารทจีนเป็นการเซ่นไหว้บรรพบุรุษในช่วงกลางปี และยังเป็นครั้งสุดท้ายในรอบปีอีกด้วย แต่ว่าปีนี้เรายังคงอยู่ในภาวะที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรงและต่อเนื่องกรมควบคุมโรคจึงมีคำแนะนำไปถึงชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะทำการประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษและไหว้เจ้าในวันสารทจีนให้ยึดหลักปฏิบัติความปลอดภัย เก้า ประการไหว้เจ้าสุขใจปลอดภัยโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โดยนายแพทย์อภิชาติวชิรพันธ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขให้รายละเอียดว่าในช่วงเทศกาลสารทจีนทุกๆปีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการจัดพิธีไหว้บรรพบุรุษและไหว้เจ้าซึ่งอาจจะมีการจุดประทัดเพื่อเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้ายและทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อที่มีสืบทอดกันมาแต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังวิกฤตจึงมีคำแนะนำถึงหลักปฏิบัติในช่วงเทศกาลสารทจีน เก้า ประการเพื่อให้ไหว้เจ้าอย่างสุขใจและปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถ้าหากผู้สูงอายุต้องไปซื้อของที่ตลาดควรจะให้ลูกหลานไปแทนนะคะโดยให้เลือกซื้อของไหว้ที่สดสะอาดนั่นคือเลือกบริโภคเนื้อไก่หรือเป็ดและไข่ที่ปรุงสุกสะอาดถ้าหากไปตลาดค้าสัตว์ปีกผู้บริโภคก็ควรต้องเลือกซื้อสัตว์ปีกจากร้านที่สะอาดปลอดภัยและมีทะเบียนการค้าสัตว์ปีกที่ออกโดยกรมปศุสัตว์ค่ะสอง ต้องหมั่นล้างมือกันให้บ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ร้อยละเจ็ดสิบทุกครั้งก่อนที่จะปรุงประกอบและรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำสัมผัสสิ่งสกปรกหรือไปหยิบจับสัมผัสสิ่งของต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการสัมผัสสัตว์และสารคัดหลั่งของสัตว์รวมถึงก้านธูปด้วยสาม ให้สวมหน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตลอดเวลาเลยค่ะโดยให้แยกของใช้ส่วนตัวแยกการรับประทานงดการร่วมวงทานอาหารร่วมกันแยกแก้วน้ำรวมทั้งแยกสิ่งของใช้แล้วใส่ถุงขยะเพื่อป้องกันการนำเชื้อไปสู่คนในครอบครัว สี่ ควรเว้นการกอดหรือการหอมผู้สูงอายุในบ้านโดยตรงลดการพูดคุยกันเว้นระยะห่างระหว่างกันโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์และเด็ก ห้า ถ้าหากมีการจุดประทัดต้องไม่จุดใกล้กับวัตถุไวไฟหรืออาคารบ้านเรือนควรต้องเตรียมภาชนะบรรจุน้ำไว้ใกล้ๆบริเวณที่จุดนะคะเผื่อใช้ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นห้ามให้เด็กไปจุดประทัดเด็ดขาดเลยเพราะอาจจะเกิดอันตรายบาดเจ็บรุนแรงจากความรู้เท่าไม่ถึงการและถ้าหากเกิดอุบัติเหตุก็ต้องให้ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้น รีบห้ามเลือดแล้วใช้ผ้าสะอาดปิดบาดแผลหรือพันผ้าเหนือบาดแผลให้แน่นเลยเพื่อที่จะลดการเสียเลือดจากนั้นต้องรีบโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์กู้ชีพหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกหกเก้าทันทีค่ะ หก การไหว้บรรพบุรุษและการไหว้เจ้าให้ทยอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไหว้ไม่ต้องไหว้พร้อมกันในครั้งเดียวเพื่อที่จะลดความแออัดและใกล้ชิด เจ็ด ระมัดระวังการเผากระดาษเงินกระดาษทองการจุดธูปจุดเทียนควรจะเผาในที่โล่งแจ้งแล้วเผาทีละเล็กทีละน้อยแล้วให้อยู่เหนือลมด้วยป้องกันการสูดไอระเหยของสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้จุดหรือผู้ที่เผารวมถึงผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงควันจากการเผาไหม้เนี่ยอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองตาและระบบทางเดินหายใจได้นะคะสำหรับธูปแนะนำเลยให้ใช้ชนิดสั้นค่ะเพื่อที่จะลดควันและลดระยะเวลาในการเผาไหม้ควรจุดในที่ที่อากาศถ่ายเทแล้วหลีกเลี่ยงการปักธูปลงบนอาหารที่ไหว้เนื่องจากสารเคมีที่เคลือบอยู่บริเวณก้านธูปจะไปปนเปื้อนในอาหารแล้วอาจจะเป็นอันตรายเมื่อรับประทานอาหารเข้าไป แปด ห้องที่ทำพิธีไหว้ควรที่จะให้เปิดพัดลมเพื่อช่วยระบายอากาศหรือควันธูปเทียนรวมถึงให้หลีกเลี่ยงการพักผ่อนนอนหลับในห้องและบริเวณที่จัดพิธีรวมถึงเมื่อธูปเทียนดับแล้วก็ควรต้องทิ้งเวลาสักระยะหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปใช้ห้องหรือบริเวณดังกล่าว เก้า การรับประทานอาหารหลังจากพิธีไหว้อยากจะให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดนั่นคือการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ปรุงสุกด้วยความร้อนและอุปกรณ์บรรจุทุกชิ้นก็ต้องสะอาดค่ะที่สำคัญเราต้องแยกรับประทานไม่รับประทานอาหารร่วมกันรวมถึงต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารด้วย ศาสตร์จีนเป็นเทศกาลสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะจะเป็นวันที่ญาติพี่น้องมารวมตัวกันเพื่อกราบไหว้บรรพบุรุษแต่จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันค่ะเราก็จำเป็นต้องปรับการดำเนินชีวิตเพิ่มความระมัดระวังไม่นำเชื้อโควิด สิบเก้า ไปให้คนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้สูงอายุซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนื่องจากจะมีภูมิคุ้มกันโรคต่ำและส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวอยู่ด้วยซึ่งข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบการเสียชีวิตในกลุ่มคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสูงถึงร้อยละหกสิบแปด เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ลูกหลานช่วยกันรักษามาตรการส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการล้างมือการรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของสมาชิกในบ้านทุกๆคนนั่นเองค่ะนอกจากเราจะให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อวัตถุดิบที่สดสะอาดปลอดภัยมาปรุงอาหารไหว้แล้ว ขั้นตอนในการจัดเตรียมก่อนปรุงอาหารก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนะคะ นั่นคือการล้างผักและผลไม้ให้สะอาดเพื่อป้องกันสารเคมีตกค้าง การปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค และละอองฝอยน้ำมูกน้ำลายของผู้ที่สัมผัสมาก่อน ที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยไม่รู้ตัวด้วย สาม วิธีการค่ะ นั่นคือวิธีการที่หนึ่ง ให้ล้างด้วยน้ำไหลผ่านโดยแช่ในน้ำนาน สิบห้า นาที จากนั้นเนี่ยให้เปิดน้ำไหลผ่าน แล้วคลี่ใบผักถูไปถูมา สอง นาที วิธีการนี้จะเหมาะสำหรับล้างจำนวนน้อยนะคะ ส่วนวิธีที่สอง คือใช้วิธีแช่ในน้ำที่ผสมกับน้ำส้มสายชูร้อยละห้า ในอัตราส่วนน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สี่ ลิตร แช่ไว้นาน สิบห้า นาที จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดวิธีที่สาม ใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำ สิบ ลิตร แล้วแช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาที จากนั้นให้ล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ทั้ง สาม วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงสัมผัสเชื้อไวรัส และลดสารพิษตกค้างในผักผลไม้ที่เราเลือกก่อนนำมาปรุงในเทศกาลสารทจีนปีนี้ เราต้องร่วมกันสานต่อประเพณีแห่งความกตัญญูด้วยการเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมๆกันไปกับการรักษามาตรการให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ